สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกกับผมลุงสอนคนนอนนาครับพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่ห้าเนาะครับ เดือนสิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ บ่ได้มาพ้อพี่น้องหลายมื้อดะก็คิดฮอดพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังคือเก่านั่นล่ะครับ ครับช่วงนี้พี่น้องเฮาเพิ่นก็เริ่ม บำรุง มันสำปะหลังเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นการให้ปุ๋ยทางดินครับหรือว่าฉีดฮอร์โมนทางใบเนาะ รวมทั้งกำจัดวัชพืชพวกหญ้าพวกหยังนี่ล่ะครับออกจากแปลงมันสำปะหลัง บ่ให้หญ้ามา แย่งปุ๋ย อ่าแย่งอาหารจากมันสำปะหลังเนาะครับ ส่วนราคามันช่วงนี้ก็ เริ่มปรับ ขึ้นนะครับพี่น้องอ่าปรับขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ อ่าส่วนร้านเป็นบางร้านเพิ่นก็งดรับซื้อไปนะครับอ่าจากสาเหตุ อ่าความบ่สงบเนาะครับจากการปะทะ อ่าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนาะครับอ่าเป็นต้นว่า ทางโรงแป้ง ซี วี วาย โกบอนนะครับเพิ่นก็ได้ปิด อ่า งดรับซื้อมันสำปะหลัง อ่าตั้งแต่ช่วงมือปะทะกันที่แรกพู้นนะครับเพิ่นก็ประกาศแจ้งเตือน อ่าบอกว่า ปิดแล้วก็งดรับซื้อมันสำปะหลังก่อนอ่าจนฮอดมื้อนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันเปิดเนาะครับเนาะ ครับในส่วนผลผลิตของมันสำปะหลัง ทางร้านที่เพิ่นรับซื้อตอนนี้ก็บ่มีผลผลิตแล้วก็บ่มีหัวมันสำปะหลังที่จะป้อนเข้าสู่ร้านปานใดครับ ตามที่ผมออกเบิ่งแต่ละร้านก็มีบ่หลายครับพี่น้อง ส่วนพื้นที่ที่เพิ่นเคยปลูกมันสำปะหลัง ตอนนี้บางพื้นที่อ่าบางเจ้าเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนไป ปลูกพืชอย่างอื่นแทนครับบ่ว่าจะเป็น ปาล์มน้ำมัน หรือว่ายางพาราเนาะครับอ่าด้วยเหตุผลที่ว่า มันสำปะหลัง ราคาตกต่ำนะครับราคาถูก มันบ่คุ้ม กับอ่าการลงทุนเนาะครับลงทุนสูงเมื่อเก็บผลผลิตแล้ว อ่ามันบ่คุ้มทุนนะครับขาดทุนเพิ่นได้ปรับเปลี่ยน ไปเฮ็ดอ่าอย่างอื่นแทนนะครับ อ่าก็มีหลายแปลงนะครับ มีหลายแปลงครับที่เพิ่นเลิกปลูกมันสำปะหลัง อ่าตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าในเขตอ่าจังหวัดอื่น อ่าพี่น้องหันไปปลูกพืชอย่างอื่นแทนมันสำปะหลังอ่าคือกันบ่นะครับ ก็คาดว่าผลผลิตมันสำปะหลัง อ่าในปีหกเก้า อ่าผมคาดว่าผลผลิตจะลดลง อ่าหลายเติบนะครับ อ่าเท่าที่อยู่แถวๆโซนใกล้บ้านผมนี่ก็มีหลายๆแปลงที่เพิ่นเคยปลูกมันสำปะหลังอ่าแปลงใหญ่ๆตอนนี้เพิ่นปรับเปลี่ยนไปปลูก ยางพารา อ่าปาล์มน้ำมันครับ ทดแทนการปลูกมันสำปะหลังก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะเฮ็ดให้ผลผลิตลดลงนะครับ ส่วนโรงแป้งที่เพิ่นเปิดรับซื้อเพิ่มอ่าก็มีอยู่ทางจังหวัดเลยนะครับ ทางอำเภอเชียงคานครับอ่าบริษัทแป้งมัน จอเจริญมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับ เพิ่นก็เปิดรับซื้อ อ่าหลังจากที่เพิ่นหยุดรับซื้อไปสองเดือนนะครับ อ่าตอนนั้นเพิ่นปิด อ่างดรับซื้อช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับ ตอนนี้เพิ่นกลับมาเปิดรับซื้ออีกแล้วเด้อครับพี่น้องสำหรับทางจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับ ก็มาเริ่มเบิ่งกันเลยเนาะครับ อ่าโรงแป้งได้แน่ครับทางจังหวัดได้แน่ อ่าเริ่มต้นที่อ่าจังหวัดอุบลก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเริ่มที่ใกล้ๆก่อนนะครับ มื้อนี้ทางจังหวัดอุบลนะครับอ่ามาเบิ่งในเขตอำเภอนาเยียก่อนมื้อนี้ทาง อ่าร้านของราชันนะครับ ราชันพืชไร่นะครับ สาขาบ้านป่ายู่ อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้เพิ่นปรับราคาขึ้นอีกแล้วเด้อครับพี่น้องอ่าเพิ่นปรับราคาขึ้นอีกแล้วครับ มื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสด กิโลกรัมละ บาทห้าสิบสตางค์นะครับตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ไปเบิ่งทางร้านของพอใจนะครับ ร้านของพอใจบ้านหน้าประชุมนะครับ อำเภอนาเยียคือกันครับ มื้อนี้เพิ่นปรับขึ้นคือกันครับอ่าทางร้านของพอใจบ้านหน้าประชุมนะครับ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ บาทสี่สิบสตางค์นะครับตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ไปเบิ่งทาง อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ร้านของ พอวิจารณ์ พืชผลนะครับมื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสดกิโลกรัมละ บาทสี่สิบสตางค์นะครับตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่านอกจากรับซื้อ หัวมันสดอ่ามันสำปะหลังแล้วเพิ่นก็ยังซื้อยางพารา มื้อนี้ยางพาราเพิ่นซื้อ อ่ากิโลกรัมละยี่สิบสามบาทนะครับ ต่อกิโลกรัมเป็นยางก้อนถ้วยนะครับ ครับไปเบิ่งราคาทางจังหวัดยโสธรกันเลยครับ มื้อนี้ท่าเขาโรงสีพงเจริญบ้านหนองแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร เพิ่นรับซื้อมันสำปะหลังมื้อนี้กิโลกรัมละบาทแปดสิบห้าสตางค์เด้อครับตันละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่านี่ก็เป็น อ่าราคาที่เพิ่นรับซื้อของมื้อนี้นะครับ ครับพี่น้องต่อไปก็ไปเบิ่งราคาทางจังหวัดเลยนะครับ ที่อำเภอเชียงคานนะครับ มื้อนี้โรงแป้งมันจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับ เพิ่นได้กลับอ่ามาเปิดรับซื้อมันสำปะหลังเด้อครับพี่น้องเอ่อมื้อนี้เพิ่นก็ รับซื้อแพงเด้ออ่าเพิ่นปรับราคาขึ้นคือกันนะครับ มื้อนี้เพิ่นซื้อหัวมันสด เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ ส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบสตางค์นะครับนี่ไปเบิ่งทางชัยภูมินะครับ มื้อนี้ทางโรงแป้งแสงเพชร มื้อนี้เพิ่นรับซื้อ อ่ามันสดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบสตางค์นะครับ ครับไปเบิ่งทางบริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์นะครับจังหวัดชัยภูมิคือกันนะครับมื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสด เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับโอ้เพิ่นซื้อสูงกว่าทาง แสงเพชรนะครับอ่าอยู่ในเขตจังหวัดชัยภูมิคือกัน อ่าไปเบิ่งทางจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องอ่าโรงแป้งโชคยินยงนะครับ มื้อนี้เพิ่นรับซื้อเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบสตางค์นะครับอ่าสำหรับราคาทางโชคยินยงอ่านครราชสีมานะครับ เพิ่นรับซื้ออ่าราคาต่ำกว่าทางชัยภูมิอยู่ครับอ่าสำหรับราคาของมื้อนี้นะครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งราคาจากทางสมาคมนะครับเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้มีจังหวัดใดแน่นะครับที่เพิ่นรับซื้อแล้วก็ปรับราคาขึ้นนะครับ มาเบิ่งทางชลบุรีอ่าชลบุรีมื้อนี้กิโลกรัมละบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ถึงสองบาทถ้วนนะครับ ระยองสองบาทถ้วนถึงสองบาทสิบสตางค์นะครับ สะเซิงเซา มื้อนี้สองบาทยี่สิบสตางค์นะครับสะเซิงเซานี่จะซื้อสูงกว่า อ่าทางระยองแล้วก็ชลบุรีนะครับ อ่ามื้อนี้สองบาทยี่สิบสตางค์นะครับ ทางจังหวัดสะเชิงเทรา ส่วนสระแก้วสองบาทถ้วนนะครับ นครราชสีมาสองบาทห้าสิบสตางค์โอ้นี่แห่งสูงนะครับทางจังหวัด นครราชสีมานี่สูงกว่าทาง อ่าสะเชิงเทรานะครับสะเชิงเทราว่าสูงเดียวยังไปแพ้ทางนครราชสีมาอยู่ครับ สองบาทห้าสิบสตางค์นะครับสูงกว่ากันอยู่สามสิบสตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์มื้อนี้สองบาทสิบห้าสตางค์นะครับ อ่าสองบาทห้าสิบอ่าสองขออภัยครับสองบาทสิบห้าสตางค์ ส่วนร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดสองบาทถ้วนนะครับ มหาสารคามมหาสารคามนี่สองบาทยี่สิบสตางค์นะครับราคาซ้ำกันกับทาง อ่าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับทางจังหวัดมหาสารคาม สองบาทยี่สิบสตางค์นะครับ ขอนแก่นครับขอนแก่นนี่สองบาทสิบห้าสตางค์นะครับอ่าขอนแก่น อุดรธานีนะครับอุดรธานี อ่าสองบาทยี่สิบสตางค์นะครับ อ่าทางอุดรธานีก็ราคาซ้ำกันกับทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลราคา อ่าจากทางสมาคมนะครับที่ผมได้นำมา อ่าฝากมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังอ่าในมื้อนี้นะครับ ครับไปเบิ่งทางโรงแป้ง ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ อ่าเพิ่นรับซื้อมีอยู่เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเบิ่งทางอำเภอได้แน่เพิ่นรับซื้อแล้วก็มีการปรับราคาขึ้นบ่นะครับ อำเภอเมืองมื้อนี้เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ปักธงชัย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์นะครับสีคิ้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์นะครับ หนองบุญมาก เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์นะครับคอนบุรี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบสตางค์เสิงสาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ อ่าพี่ไม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบสตางค์ ด่านขุนทด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทหกสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์นะครับขามทะเลสอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบสตางค์นะครับ ซุ่มพ่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์นะครับ บัวใหญ่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบสตางค์นะครับ ครับสำหรับราคาที่เพิ่นรับซื้อสูงกว่าหมู่อ่าก็คือทางโรงแป้ง อำเภอเสิงสางนะครับเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เพิ่นรับซื้ออยู่ กิโลกรัมละสองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับอ่าเป็นราคาสูงนะครับ อ่าใกล้จะเสียดถึงสามบาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นราคา จากทางร้าน หรือว่าทางโรงแป้งแต่ละจังหวัดเนาะครับอ่าเป็นราคาที่เพิ่นรับซื้อประจำวันที่ห้านะครับเดือนสิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมื้อนี้ผมลุงสอนเองก็ได้นำมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังอีกคือเก่าเนาะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ให้การติดตามรับชม ช่องน้อยๆของลุงสอนด้วยดีเสมอมานะครับที่ซอยกันเป็นกำลังใจ รับชมแล้วก็ติดตามช่องน้อยๆนะครับ เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ